เอาละนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการแยกนะครับ ตัววัตถุออกจากกันนะครับ หรือการตัดนั่นเองนะครับ ในการตัดเนี่ยจากโจทย์ตอนนี้นะครับ ถ้าเทียบดูตอนจากโจทย์ที่ผมได้เตรียมเอาไว้ก็คือ ผมได้เตรียมหัวมังกรตัวนี้เอาไว้นะครับ ทีนี้ผมต้องการที่จะแยกส่วนหัวมังกรเนี่ยในส่วนกรามบนและกรามล่างออกจากกันนะครับ ให้มันขาดออกไปเป็นเหมือน subtool อีกชิ้นหนึ่งเลย จะมีวิธีการยังไงเรามาดูไปพร้อมกันครับ เริ่มจากนะครับ ก่อนอื่นเตรียมหัวมังกรของเราไว้ให้พร้อมก่อน จากนั้นกดเปิด Poly F ขึ้นมาครับ โดยการกด Shift F บนคีย์บอร์ด เสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการเตรียมเครื่องมือในการที่จะแยกส่วนมัน ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่า ตอนนี้เมื่อเปิด Poly F ขึ้นมาเราจะเห็นว่าสีของวัตถุมันจะเปลี่ยนไปเป็นการเรียงแบบโชว์ polygon ขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะแยกส่วนมันออกจากกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องบอกมันก่อนว่าเราจะแยกส่วนไหนนะครับ ในที่นี้ก็คือเราจะต้องมีการแบ่งกรุ๊ป polygon ให้ชัดเจนก่อน เพราะตอนนี้วัตถุมันนับเป็นชิ้นเดียว 100% นะครับ ในการที่เราจะแยกกลุ่ม polygon ออกจากกันนะครับ มีวิธีการยังไง มาดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับ เปิด Poly F ไว้ที่การโชว์ polygon แบบนี้ จากนั้นกด Ctrl และ Shift ค้างไว้เลยนะครับ จากนั้นกด Brush ครับ คลิกที่ Brush มองหาเครื่องมือกลุ่ม Slice นะครับ ในที่นี้มันจะมีสไลด์อยู่ 3 ตัว สไลด์เป็นวงกลม สไลด์เป็นสี่เหลี่ยม หรือสไลด์เป็น Curve ในที่นี้ผมต้องการเลือกแบบอิสระก็คือจะเลือกเป็น Curve ก็จะคลิกที่ Slice Curve นะครับ จากนั้นในส่วนของ Stroke นะครับ ผมจะเปลี่ยนให้มันเป็น Lasso นะครับ ก็คือเลือกแบบอิสระนะครับ ในระหว่างนี้ก็ยังกด Control Shift ค้างไว้นะครับ หรือจะปล่อย แล้วกดซ้ำใหม่ มันก็จะเป็นเครื่องมือตามที่เราเลือกนะครับ Control Shift จากนั้นให้เราทำการคลิกซ้ายแล้วก็ปาดเลยครับ ในส่วนที่เราต้องการให้มันแยกออกจากกัน แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ พอเราทำการปล่อยเรียบร้อยนะครับ ตัววัตถุที่เป็นโพลีกอนโชว์ไว้อยู่เนี่ย มันจะแยกออกเป็น2สี แต่ถ้าไปดูที่ Subtool นะครับ ตอนนี้มันยังเป็นชิ้นเดียวกันอยู่ ถ้าเราต้องการที่จะแยกส่วนมัน แต่ตอนนี้เหมือนมันจะแยกแต่มันยังไม่แยกนะครับ มีวิธีการยังไง เรามาดูกันครับ วิธีการก็คือให้เราทำการกด Ctrl Shift บนคีย์บอร์ดค้างไว้แล้วคลิกซ้ายบนสีใดสีหนึ่งที่เราได้ทำการเลือกแยกเอาไว้นะครับพอกด Ctrl Shift ค้างไว้แล้วคลิกซ้ายเนี่ย ส่วนสีที่เราไม่ได้เลือกมันจะหายไป แต่มันไม่ได้หายไปจริงๆครับมันจะถูกทำให้ hidden หรือซ่อนเอาไว้นั่นเอง ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะไปในขั้นต่อไปก็คือการแยกนะครับให้เรามาดูที่ Sub Tool จากนั้นดูในโหมดของ Split นะครับ เราจะเห็นว่ามีปุ่มหนึ่ง Active อยู่ก็คือ Split Hidden นะครับเมื่อเราทำการกด Split Hidden แล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าเช็คใน Sub Tool มันจะทำการแยกออกเป็น 2 ชิ้น ออกจากกันเลยนะครับผมจะทำการปิด Poly F นะครับ แล้วมาเช็คที่งานเราตอนนี้นะครับชิ้นงานเรามันจะแยกเป็น 2 ชิ้นเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราลองใช้ Move นะครับในการขยับ เห็นไหมครับมันแยกออกจากกันแต่ถ้าหมุนดูดีๆนะครับตอนนี้เราจะเห็นว่าวัตถุเนี่ยมันมีการถูกเจาะเอาไว้นะครับเป็นรูกลวงโบไว้เลยนะครับแต่ตอนนี้ถ้าโดยหน้าที่ของมันเนี่ยมันแยกออกเป็น2ชิ้นเรียบร้อยแล้วเราสามารถที่จะปรับขยับเคลื่อนไหวมันได้ตามที่เราต้องการแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ เราปรับของเราได้เลยนะครับทีนี้มันก็มีปัญหาอยู่นะครับในเรื่องของแบบมันคาใจการที่เราเห็นแบบตัววัตถุมันโบอยู่นะครับวิธีการอุด รูโหว่ที่เกิดจากการตัดกันของโพลีกอน นะครับเราจะ ปิดรูโหว่นั้นโดยการที่เราเลือกที่วัตถุที่เราต้องการ จากนั้นไปที่ Geometry เสร็จแล้ว ดูในส่วนของ Modify Topology นะครับตัวนี้ ให้เราเลือกที่ Close Hole พอกดที่ Close Hole แล้วเห็นไหมครับ ตอนนี้วัตถุของเราจะถูกปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Close Hole ใช้ในหลายทุกกรณีที่มันเกิด Polygon ฉีกขาดหรือแหว่งหรือ มันถูกเปิดออกนะครับเราสามารถมากด Close Hole เพื่อถมมันให้เต็ม ได้นะครับตอนนี้ ส่วนกรามด้านบนปิดไปเรียบร้อยแล้วส่วนกรามด้านล่างยังไม่ปิดนะครับเราก็จะไปเลือกที่ Sub Tool เลือกที่กรามด้านล่างเหมือนเดิมครับมาที่ Geometry แล้วเลือก Close Hole ชิ้นด้านล่างก็จะถูกปิดเป็นที่เรียบร้อยหลังจากนั้น2ชิ้นนี้จะแยกเป็นอิสระจากกันโดยสิ้นเชิงแล้วก็ปิดงานเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถไปที่ Draw แล้วกด Shift เพื่อเกลี่ยนะครับรอยตัดนี้ให้มันเนียนได้เกลี่ยให้มันเรียบไปเห็นไหมครับ เราเกลี่ยมันได้ ด้านบนก็เช่นกันครับในส่วนของกรามด้านบนหรือชิ้นที่เราแยกออกเราก็เกลี่ยมันได้ เหมือนมันเป็นก็คือมันคือวัตถุที่แยกออกจากกันโดยสิ้นเชิงแล้วนั่นเอง เห็นไหมครับตอนนี้ เราก็สามารถที่จะ แยกวัตถุ 2 ชิ้นออกจากชิ้นงานที่เราปั้นไว้ก่อนหน้านี้ ที่มันเคยเป็นชิ้นเดียวกัน ก็สามารถแยกออกจากกันเป็น 2 ชิ้นได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการแยก ทีนี้เราจะมาดูเรื่องของการรวมกันบ้างนะครับ ในการรวมวัตถุ 2 ชิ้นเข้าด้วยกันนะครับ หลักการก็คือ การเปิดช่องว่างนะครับ ระหว่างวัตถุ 2 ชิ้นให้มันเกิดรอยฉีกขาดนะครับ หรือการแบ่งนะฮะลักษณะก็จะคล้ายๆกับตอนที่เราแยกส่วนหัวเนี่ยแหละนะครับกรามบนกรามล่าง แต่เราจะทำการเปิดเฉพาะส่วนนะครับ เราลองมาดูวิธีการกันเลยดีกว่านะครับ ก็ยังคงใช้ Ctrl Shift เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นทำการคลิกซ้ายลากนะครับ เปิดในส่วนที่เราต้องการที่จะแยกส่วนมันออกมา ตอนนี้ผมแบ่งส่วนแล้ว ลองกด Shift F ดูเห็นไหมครับ ตอนนี้มันได้ถูกแบ่งออกมาเป็น 2 ส่วนแล้วนะครับ อันนี้มีส่วนที่เราเคยปิดไว้ด้วย มันก็ยังนับเป็นคนละ polygroup อยู่นะครับ ทีนี้ ลองแบ่งใหม่นะครับ แบ่งให้เนียบๆนิดนึงนะครับ แบบนี้ พอแบ่งเสร็จแล้วนะครับ กด Shift กด Ctrl Shift แล้วกดคลิกซ้ายที่วัตถุที่เป็นส่วนหลัก นะครับเอาใหม่นะครับ พอกดและเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้วัตถุก็จะถูกเปิดออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ เราก็จะไปทำกับชิ้นบนเหมือนกันครับ เลือกที่วัตถุที่เราต้องการ จากนั้นกด Ctrl Shift แล้วก็ทำการปาดนะครับ ในส่วนที่เราต้องการจะแบ่ง ใหม่นะครับ ปาดในส่วนที่เราต้องการจะแบ่ง พอปาดเสร็จเรียบร้อยกด Ctrl Shift นะครับ แล้วคลิกซ้าย ตัวนี้ก็จะแหว่งออกไปแล้วเหมือนกันนะครับ ทีนี้ พอแบ่งออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากด Shift กด Ctrl Shift แล้วคลิกที่วัตถุเนี่ย มันยังเป็นแค่เรื่องของการซ่อน ตัวที่เราแบ่งไว้เท่านั้นนะครับ ตอนนี้คือเราต้องการให้มันขาดออกจากกัน ขาดเป็นรอยเปิดแบบนี้จริงๆ แต่ถ้าเรายังไม่ลืมคือไอ้ส่วนที่เรากดไว้เนี่ยมันแค่ ทำให้หายไปหรือซ่อนไว้เท่านั้น มันยังไม่ได้หายไปจริงๆนะครับ ก่อนที่เราจะทำการรวมเราจะต้องมาเคลียร์ไอ้ส่วนที่ถูก hidden เอาไว้นะครับ ในที่นี้ให้ไปที่ geometry จากนั้นให้เรามาดูที่ modify topology นะครับ ที่เดียวกับที่เรา close hole นั่นแหละครับ แต่ตอนนี้เราจะเลือกที่ delete hidden คลิกหนึ่งครั้งครับ ตอนนี้วัตถุชิ้นนี้นะครับที่ถูก hidden ไว้จากส่วนกรามด้านบนมันจะถูกลบทิ้งไปโดยสิ้นเชิงแล้วนะครับ ต่อมามาที่ชิ้นล่างเช่นกันครับ เลือกที่ Sub Tool เลือกที่กรามล่างนะครับ จากนั้นผมก็จะมาที่ Geometry แล้วคลิกที่ Delete Hidden นะครับ ตอนนี้ delete hidden หายไปหมดแล้วนะครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วเราจะทำการ เลื่อนหรือย้ายกรามให้มันไปอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้ก็ จุด กิสโมมันไปอยู่ไกล ผมกดที่ตัวเครื่องหมายปักหมุด1ครั้ง แล้วก็ขยับ เสร็จแล้วก็ปรับนี้ให้อยู่ในจุดที่ผมต้องการ นะครับสมมติว่าเป็นแบบนี้ นะครับ ไม่ต้องให้ชนกันนะครับ ตอนนี้ทั้งชิ้นบนและชิ้นล่าง ตำแหน่งผมต้องการละได้ที่ตามที่ผมต้องการแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อมาก็คือนะครับ เราจะทำการเชื่อมโพลีกอนระหว่าง2ส่วนนี้นะครับกรามบนกรามล่างมันจะมีโพลีกอนอยู่ นะครับ เชื่อมเข้าด้วยกันโดยการสร้างชุดโพลีกอนขึ้นมาใหม่ โดยใช้บรัชอีก1ตัว แต่ก่อนอื่นต้องขอเตือนไว้ก่อนว่า ในการเชื่อมวัตถุ2ชิ้น วัตถุทั้ง2ชิ้นมันควรจะมีปริมาณโพลีกอนหรือการจัดเรียงโพลีกอนที่ใกล้เคียงกัน ไม่ห่างกันมากจนเกินไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้ความละเอียดโพลีกอนประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านบนความละเอียดโพลีกอนก็จะใกล้ๆกันนะครับ มันจะเกิดปัญหาได้ถ้าเกิดว่าอย่างเช่น ถ้าข้างบนมันละเอียดยิบแต่ข้างล่างมันเป็นโพลีกอนที่หยาบนะครับ เป็นไปได้นะครับ ควรจะ จัดการในช่วงที่โพลีกอนยังไม่เยอะทั้งคู่นะครับ หรือถ้าชิ้นใดชิ้นหนึ่งมันเยอะเกิน เราสามารถที่จะปรับลดโพลีกอนของชิ้นนั้น เพื่อเชื่อมมันเข้าหากันก่อนได้ แล้วค่อยไปลงรายละเอียดเพิ่มเติมทีหลังนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเชื่อม งานทั้ง2ชิ้นเข้าด้วยกันนะครับ ให้เป็นชิ้นเดียวกันโดยสมบูรณ์ วิธีการมีดังต่อไปนี้ครับ เครื่องมือที่เราจะใช้ก็คือ brush 1 ตัวที่ชื่อว่า C-Modular ตัวนี้ครับ C-Modular C-Modular เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการจัดการกับระนาบของโพลีกอนนะครับทำงานได้หลายรูปแบบมากนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันในเรื่องของการใช้ การจัดการแบบอื่น แต่ตอนนี้เอาแค่พอเชื่อมได้ก่อนนะครับ เผื่อใครสงสัยแล้ว จะได้มาดูตรงนี้เพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ก่อนนะครับ อยากจะเชื่อมเหลือเกินนะครับ เมื่อเราเลือกที่ brush C-Modular แล้วนะครับ เราซูมเข้ามาดูใกล้ๆครับ เราจะทำการเตรียมตัวเชื่อมวัตถุ 2 ชิ้นนี้เข้าด้วยกันนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเชื่อมนะครับ เราต้องมาที่ Subtool ก่อน นะครับ จากนั้นเลือกที่วัตถุที่เราต้องการจะเชื่อมเข้าด้วยกัน แล้วเลือกที่ Merge ครับใน Subtool Merge Down รวมชิ้นบนกับชิ้นล่างเข้าด้วยกัน ตอนนี้มันรวมกันแล้วก็จริงเป็นชิ้นเดียวกันแล้วก็จริงแต่มันยังไม่เป็นชิ้นเดียวกันโดยสมบูรณ์ นะครับ มันถ้าเกิดว่าเราเอาเมาส์มาใช้หัวแปรงต่างๆ มาถูมันจะแยกส่วนกันเป็นลอยๆคนละชิ้นกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับกรามบนกับกรามล่างรวมกันแล้ว แต่มันยังแยกส่วนกันอยู่นะครับ แบบนี้ นะฮะให้เราทำการเลือกที่ brush C Modular จากนั้นเอาเมาส์มาแตะที่เส้นนะครับ ให้เกิดเส้นสีขาวแบบนี้ คลิกขวา จากนั้นเลือกที่ Bridge แล้วมาเลือกที่ To Hole จากนั้นคลิกที่ Arc and Line นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราแตะที่เส้นแล้วดึงขึ้นไปครับ เห็นไหมครับ มันจะทำการเชื่อมวัตถุให้ เลย นะครับ ตอนนี้มันจะเชื่อมให้โดยอัตโนมัติแบบนี้ นะครับ ผมจะลองปิด ตัว Poly F ออกไปก่อน เห็นไหมครับ ตอนนี้วัตถุมันจะถูกเชื่อมเข้าหากัน นะครับ แล้วก็เป็นงานชิ้นเดียวกันโดยสมบูรณ์แล้วนะครับ เราสามารถที่จะใช้ กดชิปเพื่อเกลี่ยมันเข้าหากันได้นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มันจะเป็น ชิ้นเดียวกันโดยสมบูรณ์แบบเลย เราสามารถปรับแต่ง เราสามารถถูยังไงก็ได้โดยที่วัตถุไม่เสียทรง แล้วก็ไม่มีอาการผิดเพี้ยน แม้ว่าถ้าเราเปิดชิป F ขึ้นมา มันจะยังคงเป็นโพลีกอน คนละชุดกันอยู่ แต่ตอนนี้มันเชื่อมติดกันแล้ว พูดง่ายๆครับ C modular นะครับ to hole arc เนี่ย มันเป็นการสร้างการเชื่อมนะครับ ให้กับตัววัตถุนะฮะ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะมาเชื่อมวัตถุ 2 ชิ้น วัตถุจะต้องเป็น sub tool ตัวเดียวกัน แล้วก็มีการเตรียมช่องว่างการเปิดของโพลีกอนเอาไว้แบบนี้ทั้ง 2 ชิ้นที่เราจะทำการเชื่อม วางให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม จากนั้นแตะที่เส้นคลิกขวา เลือกที่ Bridge เลือกที่ To Hole เลือกที่ Arc and Line นะครับ เสร็จแล้วพอได้แล้วเราคลิกที่เส้น นะครับ คลิกที่เส้น แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ มันก็จะเชื่อมเข้าหากันเรียบร้อยแล้วนะครับ มันเป็นการซ่อมแซมนั่นเองนะครับ ส่วนที่มันมีการแหว่งการขาดอยู่นะครับ แบบนี้ นะฮะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราก็เกลี่ยมันได้ หรือถ้าเช็คดูแล้วรู้สึกว่าโพลีกอนช่วงนี้มันหยาบ เราค่อยมาทำการ ZRemesher มันอีกสักทีหนึ่งก็ได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะต่องานไปต่อได้นะครับ หรือใครอยากที่จะเชื่อมชิ้นใหม่ นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมได้เตรียมส่วนคอนี้เอามาไว้แล้วนะครับ ผมต้องสมมุติว่าผมต้องการที่จะเอาคอเนี่ยต่อเข้าไปกับส่วนกรามตัวนี้นะครับ ส่วนหัวต่อเข้ากับคอแบบนี้เลย นะครับ หลักการก็เหมือนเดิมครับ ก็คือเราจะต้องมาจัดการ polygroup แล้วก็แยกมันออกจากกัน โดยทำการเปิดในส่วนหัวนะครับ บริเวณนี้ให้เป็นช่องโหว่เอาไว้นะครับ แล้วก็ส่วนคอก็ต้องเป็นช่องโหว่เช่นกัน เพื่อที่จะ มาทำสะพานข้ามนะครับ แล้วก็เชื่อมให้ทั้งคอและหัวเป็นชิ้นเดียวกัน แต่ทีนี้ถ้าเราจะใช้วิธีเดิม โดยใช้วิธีการทบทวนแบบเดิมนะครับ ก็คือ งานมันก็เราต้องทำการแบ่ง polygroup มาเป็นกรุ๊ปๆกันไปนะครับ แต่ปัญหามันมีอยู่ครับว่าบางทีเราทำงานมาเนี่ยแล้วมันเกิดปัญหานี้ครับ polygroup มันมีหลายกลุ่มนะครับ แล้วพอเราทำการแบ่งด้วยการกด Ctrl Shift แล้วแบ่งเนี่ย มันยิ่งทวีตัว polygroup ให้มันมากขึ้นไปมากกว่าเดิมนะครับ ฉะนั้นเอาง่ายๆเลย ขอใช้วิธีเดิม จริงๆ มันมีวิธีอื่นที่มันง่ายกว่านี้นะครับ แต่ไหนๆเรามาแล้วเราจะทบทวนวิธีการแบบเดิมก่อนนะครับ เราจะทำการเคลียร์ polygroup ทั้ง 3 กลุ่มนี้นะครับ ให้มันเป็นกลุ่มเดียวกันเลยนะครับ ให้เราดูที่เมนูทางด้านขวามือตรงนี้นะครับ มองหา polygroup ครับ พอเจอคำว่า polygroup เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการเลือก Group Visible 1 ครั้งนะครับ มันจะทำการเคลียร์กลุ่ม polygroup ทั้งหมดเนี่ยให้เป็นกลุ่มเดียวเหมือนกันหมดนะครับ ก็คือเป็นกลุ่มเดียวกันหมดเลย จากนั้นเราก็มาทำการกด Ctrl Shift แบ่งต่อได้นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเราต้องการจะเคลียร์ polygroup ให้มันเป็นชิ้นเดียวกัน เป็นสีเดียวกันเลย ให้เลือกที่ polygroup จากนั้นเลือกที่ Group Visible นะครับ แค่คลิกสีมันเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นสีเดียวกันหมดเลย ก็คือกรุ๊ปเดียวนะครับ จากนั้นเรากด Ctrl Shift ที่คีย์บอร์ด แล้วก็ปาดครับ แบ่งเฉพาะส่วนที่เราต้องการจะคว้านมันออกนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าทำตามวิธีเดิมนะครับ เราจะกด Ctrl Shift ที่คีย์บอร์ดแล้วคลิกซ้ายที่วัตถุหลักที่เราต้องการจะเลือกนะครับ ส่วนอื่นจะถูก hidden ไปนะครับ จากนั้นไปที่ Geometry นะครับ พอเลือกที่ Geometry เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเลือก Delete Hidden คือ delete ไปเลย Hidden ที่ถูกซ่อนไว้ Polygroup ที่ถูก Hidden ไว้ก็หายไปหมดนะครับ โอเค ชิ้นหัวเตรียมตัวเรียบร้อย มาที่ชิ้นคอบ้างนะครับ เราจะปิดส่วนหัว จากนั้นอันนี้เหมือนเดิมครับ เหมือนกันเลย ก็คือเราจะต้องเตรียมในส่วนของคอให้มันพอดี ผมจะเริ่มคว้านตั้งแต่ส่วนนี้ไปนะครับ แต่ตอนนี้ Polygroup ตรงนี้ดันมี 2 สี ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือไปที่ Polygroup นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Group Visible ไปให้มันรวมกันเป็นชิ้นเดียว จากนั้นมาเตรียมครับ เตรียมแบ่ง เปิดหัวมาดูว่าส่วนไหนที่จะให้เชื่อมกันบ้าง ผมจะเริ่มคว้านในส่วนนี้ไปนะครับ ก็ปิดตาไป ไม่ต้องปิดตาก็ได้ เปิดเป็น Trans ไปก็ได้นะครับ จากนั้นเลือกที่ชิ้นคอ เสร็จแล้วกด Ctrl Shift ที่คีย์บอร์ด แล้วปาดเฉพาะส่วนที่เราต้องการจะแบ่ง ปุ๊บ นะครับ เอาใหม่นะครับ ปาดเฉพาะส่วนไปเลยนะครับ แบบนี้ไม่เป็นไร นะครับมันอาจจะแบ่งมาหลายชิ้นไม่เป็นไรครับเราจะใช้เฉพาะชิ้นนี้ ก็กด Ctrl Shift ที่คีย์บอร์ดแล้วคลิกซ้ายครับ ชิ้นอื่นจะถูก Hidden ไป แล้วก็มาที่ Geometry นะครับแล้วก็เลือกที่ Modify Topology แล้วเลือก Delete Hidden ได้ผลลัพธ์เหมือนกัน ตอนนี้ทั้งส่วนคอและหัว ต่างคนก็ต่างแหว่งกันแล้วทั้งคู่นะครับผมจะปิด PolyF ไป จากนั้นเราจะเตรียมทำการเชื่อมนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าก่อนที่เราจะเชื่อมด้วยC Modular เราจะต้องเช็คก่อนว่าความละเอียดมันใกล้เคียงกัน นะครับ จากนั้นนะครับเราไปที่ Sub Tool แล้วเลือก ชิ้นแรกแล้วก็ Merge Down ให้มันเป็น ชิ้นเดียวกัน ตอนนี้รวมเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ต่อมาเราจะ bridge มันแล้วนะครับ เลือกที่ C Modular เปิด Shift F ขึ้นมาเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกขวาที่เส้น เลือกที่ Bridge เลือกที่ To Hole เลือกที่ Arc and Line นะครับ จากนั้นเราก็มาทำการคลิกที่เส้นครับ แล้วก็คลิกที่เส้น เห็นไหมครับ ตอนนี้รวมกันเป็นที่เรียบร้อย นะครับ เราก็ปิด PolyF ไป เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ ส่วนคอกับส่วน หัวกับส่วนคอก็ได้เชื่อมเข้าหากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของเราที่เราจะมาจัดการให้การจัดเรียงของโพลีกอนมันเรียบร้อยนะครับ อาจจะไปที่ Z Remesher นะครับ อย่างนี้ก็ได้ แล้วกด Z Remesher ให้มันจัดเรียงให้ใหม่ นะครับ แล้วก็กด Shift เพื่อเกลี่ยตรงนี้ให้มันเรียบ เราก็จะได้ชิ้นงานที่พร้อมใช้งานแล้วก็ปั้นต่อไปนะครับ โดยที่ตามโจทย์คือเราสามารถรวมได้แยกได้นะครับ มีหลักการก็คือเอา C Modular มาทำ Bridge ให้กับมันเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปแทรกเสริมพิเศษนะครับ เป็นเทคนิคที่เผื่อบางคนทำแล้วมันทำชิ้นงานแล้วเกิดอาการติดขัดอยากรวมจังเลย อยากแยกจังเลย เราก็ใช้วิธีนี้ในการแยกได้ มันอาจจะเป็นเชิงลึกไปสักนิดสำหรับคนเริ่มต้นใหม่นะครับ แต่ว่าถ้าถามว่ามันมีวิธีไหมมันมีวิธีครับผมก็เอาวิธีมาให้ได้ดูกัน นะครับ อาจจะ advance ไปนิดนึงนะครับ อาจจะแบบขั้นกลางนะครับอาจจะไม่เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นสักเท่าไหร่ แต่เอาวิธีมาชี้แจงไว้ให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับ